มา
ก็เบอร์สอง
เฮ้ยเบอร์สาม
เราพวกกันอยู่แล้วจัดหนัก
เชื่อง่ายเกิน
เบอร์สองจัดหนัก
เจ็บหนักวะ
เบอร์หกเราพวกกันแล้วจัดหนักไป
มา
สวัสดีครับพบกับผมพี่หนึ่งสุภาพบุรุษครับและวันนี้ผมจะมาเล่นหมาป่าอวกาศในแอป WePlay กันนะครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปเริ่มเกมกันเลยครับ
โอ้ยกูเป็นอีกแล้วเนี่ย โอ้
ผมผ่านแล้วผมไปไหนไม่ได้ประตู
เฮ้ยเฮ้ย อย่าครับอย่าครับ โอ้ กดผิด เบอร์สี่
ของคุณมันผ่านเองในงาน
โอ้ย shit Holy shit Holy crap Holy fuck Home ผมปิงนะทำอะไรไม่ได้นะตอนนี้
A few moments later.
โอ้ย อืมอืม เออ เออ เอ้ย โอ้ยโอ้ยมันหัวหัวหัวเฟ้ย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  โอ้ยโอ้ยโอ้ย สู้ นี่เลย อะไรวะน่า เรื่องฉัน ฉันคงไม่อาจทำให้เธอเปลี่ยนใจ ฉันคงไม่อาจ
เบอร์หกเมื่อกี้มีคนวิ่งผ่านเราไปเบอร์อะไรเบอร์นั้นนะปาด
ให้เธอกลับมารักฉัน
จำได้ปะ นี่จำไม่ได้แต่เป็นผู้หญิง
เราไม่ได้เป็นหมาป่านะ เราเป็นคนดี ไม่มีข้อมูลทำ quest อยู่ ทำ quest
เอ่อผมทะเลาะกับเน็ตตัวเองอยู่ครับผมวิ่งไปปิงไปครับผมเห็นทุกคนวิ่งเป็น The Flash ผม ทำอะไรไม่ได้แล้วครับตอนนี้ โอ้ ห้องนี้กัน เบอร์ห้าเหรอ เบอร์สี่เบอร์สาม สี่สามหกไม่มาวะ
ไอเบอร์สิบเป็นหมาป่าไหม
เอาวะ ฆ่าใครครับ อืม ไม่รู้ เอ้าใครอีกอ่ะ
คือเจอศพเบอร์แปดอยู่ที่ห้องรับประทานอาหาร
ผมอยู่กับพี่หวานเจี๊ยบอยู่เลยครับ ผมไม่เห็นเลยว่าใครกำลังซ่อมไฟอยู่เมื่อกี้
ผมมาดูไอ้เนี่ย ห้องสมุดอะจุดจุดอะเขาเรียกว่าสแกนความร้อนปะดูสแกนความร้อนอยู่อะ เพราะเมื่อกี้ห้องตรวจตาคนเยอะอยู่
อยู่ห้องตรวจตาค่ะเบอร์สอง กับสี่ล่าสุดอะนะ แล้วก็เบอร์หกกับเบอร์สามเขาอยู่ห้องไฟค่ะ ดูกล้องอยู่
อืมฮะ น่าใช่มั้งคือผมดูกล้องอยู่ตอนไฟดับครับแล้วก็ มีน่าไม่สีน้ำเงินก็สีม่วงอ่ะเข้าไปในห้องไฟไปแก้ไฟ แล้วผมก็ออกมาเพราะว่าห้องตรวจตาคนเยอะมากเลยกลัวโดนปาดคู่ครับก็เลยออกมาตามเบอร์ห้าไปเลยแล้วเบอร์ห้าก็ report ก่อน
ผมทำ quest เสร็จหมดแล้วตั้งแต่ช่วงแรกอะแล้วผมก็วิ่งมาดูไอ้ตรง ห้องกล้องหน้าห้องตรวจตายาวเลยครับ
อ่าเมื่อกี้ใครอยู่ในห้องรวมกันสามคนบ้างครับเบอร์อะไรบ้างนะ
ห้องลม
บอกหน่อยครับ
ไม่มีข้อมูลครับ ไม่รู้นะว่าใครจะเป็นก็เราทำ quest อีกสองอันก็จะเสร็จแล้ว พอดีอ่ะ เราอ่ะงงว่า ว่าจะเป็นเบอร์ห้าหรือว่าเบอร์เก้าหรือว่าเบอร์สิบ
แล้วก็ อะไรวะ
ก็เราก็ทำ quest อยู่อ่ะ
มีเบอร์ไหนอยู่ด้วยกันบ้างครับผมไม่อยู่กับเบอร์หกแน่
บอกว่า
สองสี่เก้าอยู่ห้องตรวจตาค่ะสามกับหกอยู่ห้องไฟที่เหลือไม่รู้อยู่ไหน
สิบก็อยู่ห้องตรวจตาครับ
เรากำลังจะไปสระว่ายน้ำแต่เราเจอศพก่อน
ไม่เห็นสิบได้ไงอ่ะ ห้องตรวจตาเยอะมาก
ผมว่าเบอร์เจ็ดเอา
ไม่ใช่ครับ
เบอร์สี่อย่ามั่ว
ผมมาอยู่ห้องนี่ครับห้องเอสแกนความร้อนครับ
เบอร์เจ็ดเอา
เบอร์เจ็ด
ไม่ใช่ครับ
เราอยู่ห้องอาหารเราเจอ
เบอร์เจ็ดแก้ตัวหน่อย
ไม่ใช่
เบอร์ โอ้ยอะไรวะเนี่ย เบอร์หกเบอร์เจ็ดเบอร์สิบ เจ็ดไหมล่ะ อะไร จะไม่ฆ่าเลยเหรอ สีเขียว สีฟ้า มา
เบอร์สามเป็นหรือเปล่า
มาสิ
เป็น
มาเจ็ด
เปล่า
ฉันไม่ได้
โอ้ยเรื่องอะไรกัน เดินดิ เบอร์ห้าแล้ว เบอร์หก มา ทำไมเบอร์ห้าเบอร์หกไม่มาแก้อ่ะเมื่อกี้เบอร์ห้าอยู่ห้องโถง สองคนนี้ดูก็กันอยู่แล้ว อะไรวะเนี่ย สูบปาดที่ห้องตรวจตานะครับ ตอนแรกผมดูกล้องกับเบอร์ เก้าเบอร์สองแล้วก็เบอร์สามก็เข้ามาห้องกล้อง แล้วก็มีเสียงปาดเลย
เพราะว่าผมดูดูกล้องเบอร์เก้ากับเบอร์สิบอยู่อะ
ผมหมดแล้ว ทำไมอะ ทุกคนครับ คุณสองคนเนี่ย ที่อยู่ในกล้องตรวจตาใครเป็นคนปาดสองคนอะแต่ผมมั่นใจว่าเบอร์สองครับ
อะไร
เพราะว่า ผมเห็นครับร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ เพราะว่าผมวิ่งเข้ามาผมจะปาดไงคุณยืนอยู่ไงผมจะกล้าปาดเลย
ไม่มีข้อมูลนะทำ quest อยู่ทำ quest เสร็จแล้ว ก็จะกำลังเดินไปห้องบรรจรปิดเท่านั้นแหละ ไม่มีข้อมูลทำ quest เสร็จแล้ว แต่ว่า เราสงสัยมากว่าทำไมเบอร์สามบอกว่าเป็นคนดี
เอ้า
เขากำลังจะไปซ่อมไฟฟ้าอยู่
กู
ขอโทษครับผมขำพี่เบอร์สี่ครับเขาไม่เคยมีข้อมูลให้ผมเลย
อะไรกัน
ผมกำลังทิ้งขยะอยู่ครับพี่เมื่อกี้แล้วผมสงสัยอ่ะพี่เบอร์สองเลยแล้ว ในห้องครัวครับ ผมเพิ่งเล่นนะพี่ขอโทษทีเมียผมบอก
แต่ผม
เมียผมบอกผมเองว่า
ผมดูกล้องกับสองเก้ามานานมากเลยไม่มีการปาดนะแต่เบอร์สามเข้ามาแล้วปาดเลยอะ
การันตีนะครับ เบอร์สองเบอร์หกเราพวกกันเราชี้เบอร์สองเลยเบอร์หก
แต่ผมดูกล้องนานมากไม่มีใครปาดเลยนะ
เบอร์สองร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าอยากชนะต้องเบอร์สองครับทุกคนเชื่อผมเบอร์หกจัดหนัก
เบอร์สองก็เบอร์สอง ก็เบอร์สอง
เฮ้ยเบอร์สาม
เราพวกกันอยู่แล้วจัดหนัก
เชื่อง่ายเกิน
เบอร์สองจัดหนัก
เจ็บหนักวะ
เบอร์หกเราพวกกันแล้วจัดหนักมาเบอร์สอง
สอง กูแตกแยก อืมอืม อืม เบอร์ อ้าว สี่ตกทำไมวะด้า
ดีเบอร์สามบอกว่าเบอร์ห้าเป็นหัวเบอร์ห้าไหม ไม่นานก็ต้องเป็นเบอร์สามหรือว่าจะเบอร์ห้าหรือว่าจะเบอร์ สิบอะ
ตา
โหวตเบอร์ห้าดูก่อนไหม
เหมือนกัน
หรือว่าเบอร์สาม
เบอร์สี่เธอนี่เชื่อคนง่ายเนาะเราก็อยู่กับเธอตั้งนานถ้าเราเป็นเราก็ฆ่าเธอไปนานแล้ว เชื่อคน
ผมโคตรรั่วเลยกับเบอร์สี่
อะไรอ่า แต่ห้องกล้องตอนนั้นมีแค่ อ่าสองสาม สิบเก้าอ่ะแล้วเก้าก็ตายก็ไม่ใช่สองก็สามอ่ะตอนแรกผมสงสัยสาม แต่เบอร์สี่บอกห้าได้ยังไงก็ไม่รู้ครับ
เบอร์สิบร้อยเปอร์เซ็นต์ครับถ้าอยู่ในห้องเมื่อกี้เพราะเบอร์สิบแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์เบอร์หกเราพวกกันลุยเบอร์สิบ
เบอร์สิบเบอร์สิบ แล้วครับ เบอร์สิบเจ็ด
เบอร์สามมาเป็นดูจากดาวอังคารก็รู้แล้ว
เบอร์ เบอร์หกอยากเลี้ยงหมาดิ
เบอร์
เออ เบอร์สามเป็น
เบอร์สี่อย่ามั่วดิเบอร์หกเราพวกกันกดเบอร์สิบ
เบอร์
สาม
แต่ว่าเบอร์สามบอก
สามครับเบอร์สามครับ
เป็นคนโหวตเบอร์สามเบอร์สามเป็น
สามเป็นคนเอาเบอร์สองออกไป
ไม่เป็น
ใครจะโหวตเบอร์สาม
ซึ่งคนสองเป็นคนดีครับ
เบอร์หกบอกเข้าไปเราพวกกันกดเบอร์สิบ
เบอร์สาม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 
อะไรวะเนี่ยโอ้ยไว้เนียนว่ะโอ้ยหมาป่านักเนียนว่ะ สุดยอดจริงเลย เออ เออ เบอร์หก skip ด้วย เออ เออ โอ้แต่มันก็ไม่ชนะทำไงดีวะเนี่ย
ใครวะ
เบอร์ว่าเบอร์หก
เบอร์หกเยอะ เออ เอ้าไม่ไปแก้ห้องครัวกันนะ
เบอร์หกไปเลยเบอร์หกกูไว้ใจเบอร์หกไปเลยไม่ต้องมาใกล้เบอร์หกไปเลยไม่ต้องมาใกล้
ตายตาย
ได้ตามเราไปหน่อยเรากลัว
โอ้ยเชี่ย
กูไว้ใจเบอร์หกเบอร์หกไปไกลๆเลย
เรียบร้อย เอ๊
โหวต
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณทุกคนครับ
โอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเกมหมาป่าอวกาศในแอป WePlay และวันนี้ก็ได้เห็นถึงความสามารถของพี่หนึ่งสุภาพบุรุษแล้วว่าเขาโหดแค่ไหนนะครับแนวกลยุทธ์นี้ต้องยกให้เขาเลยนะครับผมวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนจริงฮะที่เข้ามารับชมรับฟังจนถึงตอนนี้ วันนี้ก็เช่นเคยเจอไหมไม่เกิดต้องการเด้อ